อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ถึงคาบวิชาคณิตศาสตร์แล้วนะคะ นักเรียนพร้อมที่จะเรียนกันหรือยัง ก่อนอื่นเลย ให้นักเรียนมาอ่านดุอา เพิ่มพูนความรู้กันก่อนค่ะ ร็อบบิ ซิดนี อิลมัน โอ้พระผู้อภิบาลของฉัน โปรดเพิ่มพูนความรู้ให้แก่ฉันด้วยเถิด วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องโจทย์ปัญหาการคูณและการหารที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณของสิ่งสองสิ่ง ตอนที่ 3 แล้วนะคะ แสดงว่าเราเรียนเรื่องนี้มา 2 คาบแล้วนะคะ วันนี้เป็นคาบที่ 3 สำหรับเรื่องนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งครูจะยกตัวอย่างในแบบฝึกหัดให้นักเรียนนะคะ ในหน้าที่ 7 ครูจะยกตัวอย่างให้ในหน้าที่ 7 นั่นเองค่ะ มาดูพร้อมกันเลยนะคะ มาดูหน้าที่ 7 นะ หน้าที่ 7 ดูตัวอย่างนะคะ ใครจะเขียนลงไปในหน้าที่ 7 เลยก็ดีนะคะ แต่ว่าไม่ต้องส่งนะคะ หน้าที่ 7 วันนี้ มาดูเลยค่ะ สหกรณ์โรงเรียนมีดินสอ 10 โหล สหกรณ์โรงเรียนมีดินสอกี่แท่ง ถามให้โหลมาแต่ถามแท่งนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทำโหลให้เป็นแท่งนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ครูขอพิมพ์นะคะ นักเรียนจะได้ดูง่าย วิธีทำ วิธีทำ สหกรณ์โรงเรียน มีดินสอ ครูจะให้ตัวเลข พยายามให้ตัวเลขตรงกันทุกบรรทัดเลยนะคะ 10 โหล 10 โหลแล้วนะคะ นี่คือบรรทัดที่ 1 ประโยคที่ 1 นั่นเอง ประโยคที่ 2 ค่ะ คราวนี้มาดูประโยคที่ 2 กันเลยนะคะ ประโยคที่ 2 ล่ะคะ และจะเอา 10 โหลมาทำให้เป็นแท่งได้อย่างไร เราก็ต้องทราบก่อนว่า 1 โหล 1 โหลนะคะ 1 โหล มีดินสอ มีดินสอกี่แท่งคะ 1 โหล นักเรียนทราบไหมคะ ว่า 1 โหลเท่ากับกี่แท่งนักเรียน 12 แท่งนั่นเองค่ะ แท่งนะคะ คราวนี้เราก็จะหาได้ว่า 10 โหลจะมีกี่แท่งค่ะ เมื่อเราทราบแล้วว่า 1 โหลเท่ากับ 12 แท่ง เราก็จะมาหาว่า 10 โหลล่ะจะได้กี่แท่ง ก็มาเขียนเลยค่ะ สหกรณ์โรงเรียน มีดินสอ เอามาคูณกันใช่ไหมคะ จะได้ทราบว่า มีทั้งหมดกี่แท่ง เท่ากับเท่าไหร่คะ ครูรู้ว่าทุกคนคูณได้ง่ายนิดเดียวก็คือ 120 แท่งนั่นเองค่ะ คราวนี้นักเรียนก็สามารถตอบได้เลยค่ะ ตอบได้เลยนะคะว่า ตอบ 120 แท่งนั่นเองค่ะ เขียนตอบด้วยเลขไทยนะลูกนะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ ข้อที่ 7 มาดูตัวอย่างต่ออีกค่ะนักเรียน มาดูตัวอย่างข้อที่ 8 ตุ๊กจัดโต๊ะประชุม 15 ตัว ใช้เก้าอี้ 60 ตัว โต๊ะแต่ละตัวใช้เก้าอี้กี่ตัว โต๊ะแต่ละตัวจะใช้เก้าอี้กี่ตัวนะคะ มาดูกันเลยวิธีทำ เขียนประโยคที่ 1 ประโยคที่ 2 ก่อนเลยนะคะ ตุ๊ก จัดโต๊ะประชุม ตุ๊กจัดโต๊ะประชุม 15 ตัวนะคะ 15 ตัว 15 ตัว เสร็จแล้ว ต่อไปค่ะนักเรียน ต่อมานะคะ ต่อมา ใช้เก้าอี้ วรรคไปเลยค่ะ วรรคเพื่อให้ตัวเลขตรงกันนะคะ จะดูเป็นระเบียบสะอาดตาแล้วก็สวยงามด้วยค่ะ 90 ตัว แล้วต้องการทราบอะไรคะ ต้องการทราบว่าถ้าโต๊ะตัวเดียวล่ะ จะใช้เก้าอี้กี่ตัวด้วยกัน นั่นเอง มาดูนะคะ ก็ใช้ว่า โต๊ะ โต๊ะ แต่ละตัว ใช้เก้าอี้ ใช้ เก้าอี้ เท่าไหร่คะ ข้อนี้จะเอามาคูณหรือเอามาหารคะ เอามาหาร เอามาหารแล้วจะเอาอะไรเป็นตัวตั้ง 90 ค่ะ เพราะอะไร เพราะมากกว่าหรือคะคุณครู ไม่ใช่ค่ะ เพราะว่า ต้องการทราบว่า โต๊ะ1ตัว จะใช้เก้าอี้กี่ตัว นะคะ ซึ่ง โต๊ะเนี่ยน้อยกว่าเก้าอี้นั่นเองค่ะ เพื่อให้ทราบนะคะ ว่า เท่ากับกี่ตัว เท่ากับ 15 หาร 90 หาร 15 ครูท่องแม่ 15 15 1 15 15 2 30 15 3 45 15 4 60 15 5 75 15 6 90 ลงตัวเลยนะคะ หรือใครตั้งหารก็ได้เอาที่นักเรียนถนัดได้เลยค่ะ คราวนี้ก็ มาตอบได้เลยค่ะนักเรียน ตอบ 6 ตัว นะคะ เสร็จไปแล้ว2ข้อ คราวนี้มาดูข้อที่9ค่ะนักเรียน ครูตั้งใจยกตัวอย่างหน้านี้เลยนะคะวันนี้ นักเรียนไม่ต้องส่งคุณครูแต่เขียนลงไปได้เลยนะคะ จะได้เข้าใจ บางที่ครูอาจจะออกสอบด้วยนะ เพราะฉะนั้นเราก็เขียนลงไปได้นะคะ เราอุตส่าห์นั่งฟังแล้วเราก็เขียนลงไปเลยค่ะนักเรียน ข้อที่9นี้นะคะ นัดขับรถยนต์ 9 ชั่วโมง ได้ระยะทาง 675 กิโลเมตร นัดขับรถยนต์ด้วยความเร็วเฉลี่ยชั่วโมงละกี่กิโลเมตรนะคะ ซึ่งครูก็จะเขียนบรรทัดที่1ก่อน นัดขับรถยนต์ 9 ชั่วโมง ไม่ค่อยตรงนะคะ ไม่เป็นไรนะลูกนะ ต่อไปค่ะ ได้ระยะทาง 675 กิโลเมตร 675 กิโลเมตร นะคะ แล้วบรรทัดที่ 3 เราก็จะมา หาคำตอบกันเลยค่ะ ข้อนี้เอามา คูณหรือเอามาหารคะนักเรียน เขาต้องการทราบว่า 1 ชั่วโมงจะใช้เวลาเท่าไหร่ นะคะ 1 ชั่วโมงจะใช้เวลาเท่าไหร่ เราก็ทำการ หารนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเขียนประโยคก่อนนะ นัดขับ รถยนต์ ด้วยความเร็ว เฉลี่ยชั่วโมงละ เฉลี่ยก็คือการหารนั่นเองนะคะ ชั่วโมงละ ก็เอา 675 หาร 9 ค่ะ เพื่อจะได้ทราบว่าค่าเฉลี่ยหรือว่า 1 ชั่วโมงเนี่ยจะได้กี่ อะไรคะ กี่เมตรนั่นเองนะคะ ครูก่อนเลย มาคำนวณกันเลยค่ะ มาคิดกันเลยนะ ตั้งหารนะคะ ขอตั้งหารสั้นแล้วกัน 675 ที่ทดครูมีนิดเดียวนะคะ 9 หาร 6 ได้ไหม ไม่ได้ใส่ 0 หารไปทีละตัวนะคะ 9 67 ได้ 9 7 63 63 เหลือเศษอีก 4 ทด 4 ทด 4 ที่ 5 นะคะ ทด 4 ที่ 5 ทดก็ไม่ได้อีกนะคะ ทดได้แหละ 9 อะไร 45 9 5 45 ได้คำตอบคือ 75 กิโลเมตรนะคะ เดี๋ยวครูขอลบก่อนนะคะขอลบ ตอบในข้อความนะคะดีกว่า 75 กิโลเมตร โลเมตรนั่นเองค่ะ โอเคนะคะ ได้นะลูกนะ ไม่พอครูก็ขอ2บรรทัดเลยนะคะ ต่อไปก็มาตอบได้เลยค่ะ เพราะบรรทัดยังเหลือนะลูก ตอบ 75 กิโลเมตร ค่ะ เรียบร้อยนะคะ ทั้ง3ข้อเลย ครูยกตัวอย่างให้นะคะ หน้าที่7นะคะ ครูยกตัวอย่างให้ทั้ง3ข้อเลย เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องทำเองที่หน้า8ค่ะ ครูให้งานวันนี้ก็คือหน้า8 1หน้านั่นเองนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ